ตอนนี้ไปก็ขอทุกท่าน ตั้งใจฟังคำอธิบายสักครู่หนึ่ง วันนี้ก็ต้องขอเวลามากหน่อยเนี่ยเต็มหน้าครับเศษ เพราะว่าพระบทใหม่มีมาก และก็กำลังจะบวชเข้ามาอีก ถ้าหากว่าเราไม่พูดส่วนที่มีความสำคัญและหล่อแหลมที่สุดให้เข้าใจดีไม่ดีการบวชของท่านเลยกลายไปซื้อนรกไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็อยากขอพูดเรื่องของพุทธจริต แต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องพุทธจริต ก็ขอแนะนำท่านที่บังเอิญจะใหม่ จะมาใหม่หรือว่าเก่า ควรขณะที่รับฟังควรจะรักษาอารมณ์ไว้ด้วย คือขณะที่รับฟังนี่ไม่ต้องภาวนา เป็นแต่เพียงว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกตามไป แล้วก็หูฟังใจคิดตาม คิด พิจารณาไปด้วยดีไม่ดีผลก็จะมีมีผลมหาศาล เมื่อกี้นี้เราสมาทาน ขอให้เราเห็นภาพนั้นโดยแจ่มใสและพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกประการ ด้วยการที่จะมีอารมณ์จิตแจ่มใสเป็นปกติ หมายความว่าเวลาที่อยู่ธรรมดาจิตก็แจ่มใส เวลาเจริญพระกรรมฐานในด้านสมาธิจิตจิตก็แจ่มใสมีอารมณ์ทรงตัว พิจารณาวิปัสสนาญาณจิตก็แจ่มใส เวลาที่ใช้มโนมยิทธิจิตก็แจ่มใส อารมณ์ที่จะแจ่มใสนี้ได้จริงๆก็มีอยู่จุดหนึ่งในจริต นั่นก็คือพุทธจริต ถ้าจิตใจของบุคคลใด มีอารมณ์ใจใช้กรรมฐานในพุทธจริตเป็นเครื่องควบคุมจิต ก็เป็นอันว่าทุกท่านจะแจ่มใสทุกอิริยาบถ นั่งก็แจ่มใส ยืนก็แจ่มใส นอนก็แจ่มใสเดินก็แจ่มใส อารมณ์ใจจะไม่เศร้าหมอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพุทธจริตกรรมฐานสี่อย่าง เป็นกรรมฐานปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน ซึ่งเป็นการเหมาะสมกับบรรดาที่พระสงฆ์ทั้งหลายบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ที่เราพากันกล่าวว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี่เรื่องของพระ พระต้องมีศีลสมาธิปัญญาทรงตัว ถ้าบวชแล้วไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาทรงตัวก็หมายถึงว่าลงนรกกันแน่นอน ทีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาสที่ฝึกร่วมก็เป็นผู้มุ่งพระนิพพานเหมือนกัน เป็นนั้นว่าสมาคมนี้เราเรียกกันว่าสมาคมพรหมจรรย์ คำว่าพรหมจรรย์แปลว่ามีความประพฤติอย่างประเสริฐ นั่นก็คือมุ่งพระนิพพานเป็นสำคัญ ในขณะที่เราจะทรงอารมณ์จิตของเราสบายแต่พุทธจริตมีกรรมฐานสี่ คือหนึ่งมรณานุสติกรรมฐาน ท่านขอบรรดาทุกท่านจงคิดไว้เสมอ ว่าชีวิตของเรานี่มีความตายเป็นในที่สุด ในการตายของเราก็ตายไปทุกวัน ร่างกายที่ยังทรงอยู่ชีวิตที่ยังทรงอยู่ ก็เพราะว่าอาศัยอาหารเป็นสันตติ อาหารเก่าหมดไปอาหารใหม่ปรุงเข้าไว้ร่างกายก็ทรงตัวได้ ถ้าอาหารใหม่หมดไปอาหารเก่าไม่ทรงไว้ไม่มีมันขาดก็ตาย คำว่าอาหารนี่มีอยู่สี่อย่างจะนำมาพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็น อาหารก็หนึ่งกระวริงวราหาร อาหารคือคำข้าวหมายถึงว่าอาหารที่เรากินเข้าไป เลือดและเนื้อในร่างกายก็จะทรงตัวอยู่เพราะอาศัยอาหารประเภทนี้ ในเมื่ออาหารประเภทนี้เติมเข้าไปของใหม่ของเก่าหมดไปของใหม่เติมเข้าไปร่างกายมันก็ทรง แต่เนื้อแท้จริงๆนะไอ้เก่ามันตายไปแล้วมันอยู่แต่ใหม่ ท่านเปรียบเทียบชีวิตของเราเหมือนกับเราดูกระแสน้ำไหล น้ำที่ไหลจากเหนือมหาใต้มันเต็มฝั่งอยู่แต่เป็นปกติ แต่ถ้าว่าน้ำที่อยู่ตรงสายตาเราที่มองมันที่ไม่ใช่น้ำเก่ามันเป็นน้ำใหม่ พอน้ำใหม่มันไหลไปน้ำของน้ำน้ำเก่าไหลไปน้ำใหม่เข้ามาแทนมันก็มีการทรงตัว ถ้าหากว่าถ้าเราจะเอาอะไรมากั้นเสีย น้ำใหม่ที่ไหลมาไม่สามารถจะเข้าไปชดเชยน้ำเก่าที่ไหลหมดไปได้ด้านหลังโน้นน้ำมันก็จะแห้ง ข้อนี้มีประมาณชั้นใดชีวิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าอาหารคือกะลิงบราอาหารอาหารได้แก่คำข้าวอาหารที่กินเข้าไป มันไม่มีอะไรเข้าไปชดเชยของเก่าของของเก่าที่หมดไป หมายถึงว่าเราอดข้าวเรากินอาหารไม่ได้ ชีวิตมันก็ค่อยทรุดไปทีละน้อยทีละน้อยในที่สุดประสาทมันก็หมดกำลังมันก็ตาย เป็นอันว่าชีวิตของเราตายแน่ มีอีกอาหารหนึ่งนั่นก็คือ ผัสสะอาหาร บางทีคนไม่ได้กินอาหารแต่ก็ยังไม่ตาย อยู่ได้ถึงสิบวันยี่สิบวัน จะถือว่าขาดอาหารแล้วทำไมไม่อยู่ได้ อาหารนี่อย่างหนึ่งที่มันมีอยู่นั่นก็คือผัสสะอาหาร ผัสสะอาหารนี่ก็ได้แก่ลมหายใจเข้าออก ขณะใดที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกยังมีอยู่เราก็มีชีวิตอยู่ ถ้าลมหายใจหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออก หรือว่าหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าเราก็ตาย แล้วก็เจตนาอาหารอาหารอีกอย่างหนึ่งที่สร้างกำลังใจชุ่มชื่น ก็ได้ความตั้งใจอยากจะได้อะไรได้อย่างนั้นสมหวังนี่เป็นเจตนาอาหาร ก็มีนั่นกี่อาหารอะไร กาวริงเวลาอาหารภาษาอาหาร เจตนาอาหารมามาเมื่อกี้นี้เรียกมโนสัญเจตนาอาหารนะ เป็นนั้นว่าเราเอาแค่นี้แหละไม่มีความสำคัญ รวมความให้คิดไว้เสมอว่าชีวิตของเราจะต้องตาย แล้วก็จงอย่าไปคิดว่ามันจะตายเมื่อแก่ เราเคยมองเห็นไหม ว่าคนที่ยังไม่แก่นะตายมีถมไป ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงแนะนำว่าให้ทุกคนนึกถึงความตายไว้เป็นปกติ คือคิดว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอเราจะได้สร้างความดี เป็นการได้ประมาทชีวิตเพราะความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมาย เว้นไว้แต่ว่าเราจะได้ญาณพิเศษทรงอานาปานสติกรรมฐาน เก่งในฌานนี้เป็นพิเศษสามารถรู้เวลาตายได้ ถ้าที่ยังไงยังไงเราก็ต้องนึกว่าตายแต่ก่อนที่เราจะตายเราจะทำอะไร เรามุ่งนิพพานเป็นที่ไป ถ้าการเกิดเป็นคนก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ มันไม่สุขจะเกิดมาทำไม นี่จะเกิดจะไปได้ยังไงพระนิพพานมองดู ในพุทธจริตต่อไป ต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาให้พิจารณาตามความเป็นจริง ว่าร่างกายของเรานี่มันมีธาตุสี่เท่านั้น ที่ทรงเป็นเรือนร่าง คือธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำหนังเนื้อกระดูกตับไตไส้ปอดเป็นธาตุดิน น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองภายในร่างกายที่เป็นน้ำนั่นคือธาตุน้ำลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นธาตุลม ความอบอุ่นในร่างกายเป็นธาตุไฟ และท่านก็มองต่อไปว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่เนี่ยมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เราก็เห็นว่าเป็นทุกข์ทุกวันหิวทุกวันกระหายทุกวันทำงานเหนื่อยทุกวันร้อนทุกวันหนาวทุกวัน มันก็มีทุกอย่างงานที่เราจะพึงทำเราทำเพราะอะไรเราทำเพราะห่วงห่วงร่างกายเพื่อร่างกายทรงอยู่ความเหน็ดเหนื่อยเป็นอาการของความทุกข์ แล้วก็มองไปดูจุด ว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่เนี่ยมันมีความสะอาดหรือว่าสกปรก ถ้าหากว่าเราจะไม่อาบน้ำสักเจ็ดวันจะเป็นยังไง ในฤดูร้อนแค่สองวันก็เห็นจะพอกันมั้ง เราไม่อาบน้ำสักวันสองวันในฤดูร้อนเหงื่อใครมันก็เข้ามารบกวนร่างกายเหนียวเหนอะหนะเหม็นสาบเป็นสาง เราก็รังเกียจว่ามันสกปรก เป็นอันว่าธาตุสี่ที่ไม่มีการทรงตัวมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปสลายตัวในสุดตาย นอกจากนั้นมันจะมีความสกปรกเป็นพื้นฐาน ร่างกายที่มันมันซึมมาข้างนอกนี่ข้างในมันสกปรกมากมีอะไรบ้างที่น่ารังเกียจ เลือดที่เราคิดว่ามันดี เราก็รังเกียจเวลามันไหลออกมา น้ำเหลืองน้ำหนอง เสมหะเสลดอุจจาระปัสสาวะ ทั้งหมดมันอยู่ในร่างกายข้างในมันเต็มไปด้วยความสกปรก รวมความว่าร่างกายนี้จะต้องตาย ร่างกายจะต้องเสื่อมค่อยๆเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยจากเด็กโตขึ้นมา โตเต็มที่ก็เริ่มแก่ แก่ในที่สุดก็ตายบางคนก็แก่ไม่มากก็ตาย แก่วันสองวันตายก็มีบางคนตายในครรภ์ของมารดา บางคนอาจออกจากครรภ์มารดาไม่นานก็ตาย บางทีเจ็ดวันแปดวันก็ตายเกิดมาปีสองปีก็ตายเก้าปีสิบปีตายตายผมไป อย่าถือว่าจะต้องแก่ตายเสมอไปรวมความว่าจะต้องตาย ตอนนี้ถ้าเรามาคิดถึงมรณานุสติกรรมฐาน กับธาตุสี่เราได้ผลอะไรบ้าง ผลที่เราจะพึงได้ก็คือไม่ประมาทในชีวิตในเมื่อนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ คิดว่าถ้าเราตายคราวนี้เราไม่ขอเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ขอเกิดเป็นเทวดาไม่ขอเกิดเป็นพรหมขอไปนิพพาน เริ่มต้นที่จะไปนิพพานก็มาจับว่าร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่นี่มันเป็นทุกข์ ร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่มันสกปรก ร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่นี่มีมันเป็นอนัตตาคือมีการสลายตัวเป็นอที่สุดไม่ช้ามันก็พัง เราคือจิต เราเนี่ยคำว่าเรานี่ไม่ใช่ร่างกายนี่เรานี่คือจิตอารมณ์คิด นี่คือเราร่างกายมันพังเราไม่ได้พัง ถ้าเราเคยยึดว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราไม่นึกถึงความตายความประมาทในชีวิตมันก็มี ไม่สร้างความดีเราไปนิพพานไม่ได้ ข้อที่สามต่อไปในการก้าวจะไปนิพพาน ข้อนี้ในข้อที่สามนี่จะพระลงนรกกันเป็นแถว บวชเข้ามาแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงนรกกันหมด จะไม่ลงกันบ้างก็พอรู้ได้ นั่นก็คืออาหาเรปริโกรสัญญา รวมความว่าอารมณ์สี่อย่างนี้พระจะต้องทรงเป็นปกติ สำหรับฆราวาสที่ปฏิบัติพระกรรมฐานก็จะต้องทรงเป็นปกติเพราะเราประพฤติพรหมจรรย์เหมือนกัน อย่าคิดว่าฆราวาสไม่จำเป็น จำเป็นมาก ฆราวาสเวลานี้ไม่ใช่ว่าจะเลวกว่าพระเสมอไป นักบวชที่เลวกว่าฆราวาสมีเยอะ แต่ที่เสมอฆราวาสก็มีเยอะ ที่ดีกว่าฆราวาสมีไม่เยอะ เพราะอะไรเพราะว่านักบวชบางทีบวชเข้ามาแล้วศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่รู้ที่มันเป็นอะไรกันบ้าง สักแต่ว่าบวช อยู่ในสังคมไหนเขาทำอะไรกันไม่ได้ดูเขาละ ฉันจะได้เพียงว่าฉันเคยทำอย่างไงมาฉันจะทำอย่างนั้น เขาแต่เขานั่งพับเพียบเรียบร้อยเราก็นั่งขัดสมาธิ เขานั่งขัดสมาธิเราก็นั่งเหยียดขา เขาเดินกันด้วยความสงบแล้วก็เดินเอิดอาด ทำท่าองอาจเหมือนฆราวาสที่เป็นนักเลง เขากินกันด้วยความสงบเราก็คุย นี่แสดงว่าพวกนี้เป็นสัตว์นรกทั้งนั้นไม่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 ใช่พระไม่ใช่คน มีสภาพเป็นสัตว์นรกตั้งแต่ยังไม่ตายเพราะไม่ได้ดูสังคมไม่ได้ดูตัวเองว่าไอ้ตัวเองนั้นมันเป็นอะไร อยู่ในสมาคมไหน ไม่ได้รู้สึกตัว ขนาดมองเห็นแล้วยังไม่รู้สึกนี่มันจะเป็นคนก็มีสภาพอย่างเดียวคือเป็นสัตว์นรก การบวชไม่มีความหมาย และการบวชได้พลาดนิดเดียวก็คือนรกจะพูดให้ฟังต่อไป ข้อนี้ที่พระลงนรกกันมากก็คืออาหารีปฏิกูลสัญญา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ถ้าพระและเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ก่อนจะบริโภคอาหารอาหารที่เราได้มานะได้โดยไม่ชอบธรรม ที่ว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาให้ ไปบิณฑบาตชาวบ้านเขาใส่เราได้รับมาแล้วด้วยดีไม่ได้ขโมยเขา แต่ว่าเวลาที่จะกินข้าว ก็นั่งมองที่ว่าอะไรมันอร่อยบ้าง แต่ก็ต้องการไอ้สิ่งที่อร่อยเนี่ยมาไว้ใกล้ๆฉัน นี่ไปดูในพระวินัยให้ดีนะพระเนี่ยดูให้ดีนะ อย่าสักแต่ว่าบวชกันนะ ก็สักแต่ว่าบวชเนี่ยตั้งอกตั้งใจไว้เลยว่าเราจะอยู่อเวจีนานสักเท่าไหร่ ลงแน่นอน ไม่มีทางหลีกเลี่ยง เพราะตัวเลวจะเข้ามาอยู่ในเขตปูชนียบุคคล มีความหมายแน่นอนว่าเราเป็นสัตว์ในอบายเป็นสัตว์นรกแน่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระที่ฉันอาหารที่เขาให้มาแล้วได้ดี แต่ว่าไม่ได้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา ท่านเปรียบเทียบไว้ว่ากินก้อนเหล็กที่เสาแดงโชน เผาแดงโชนนะ กินเข้าไปถึงปากปากพังถึงคอคอพังถึงอกอกพังถึงท้องท้องพังแล้วก็ตาย ดีกว่ากินอาหารที่ไม่ได้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากินอาหารที่ไม่ได้พิจารณาเป็นอาหารปฏิกูลสัญญาก่อน เวลากินนั้นมันยังไม่พัง แต่เวลาตายแล้วมันพังเพราะอะไรก็ตกนรก ตกนรกมันร้อนมานานกว่าที่เรากินก้อนเหล็กแดง กินก้อนเหล็กแดงประเดี๋ยวเดียวมันก็ตายตายแล้วก็เลิกร้อน นี่เราไปอยู่ในนรกเป็นกับกับแต่มันไหม้อยู่นานเกินไปมันร้อนมากกว่า ในเมื่อเรา ทราบอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงพระพุทธเจ้าสอนยังไงอันนี้ทั้งพระทั้งฆราวาสต้องปฏิบัติเหมือนกันนะ ก็ได้กินน่นไม่ได้กินนี่ไม่ได้เตรียมตัวลงนรกไปเถอะให้นี่ก็ไม่ชอบให้นั่นก็ไม่ชอบ ต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเดินสวนทางกับนางบุญทาสี นางบุญทาสีเธอเอาแป้งเอาข้าวเอาเอารำ เอารำกับแป้งผสมกันทำเป็นเป็นจี ปิ้งแล้วก็ห่อชายพกมา สวนหน้าสวนทางพระพุทธเจ้าเธอก็แก้เป็นจีจะห่อชายพก ใส่บาตรพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงรับ เมื่อทรงรับพระพุทธเจ้าทำยังไง เขาก็ห่อชายพันนงไอ้ชายพกก็ชายพันนงเป็นพกเขานุ่งโจงกระเบน หรือว่านุ่งผ้าถุงก็ตามมันมีพกข้างหน้า ก็หมายถึงว่าห่อผ้านุ่งมันเอง พอเมื่อเมื่อนางบุญทาสีถวายใส่บาตรเสร็จ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็มองดูพระอานนท์ พระอานนท์ทรงทราบความต้องการจึงได้ปูผ้าสังฆติลงข้างๆทาง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั่งบนผ้าสังฆติชั้นเดียวนั้นทันที นี่ในฐานะที่เราเป็นศากยบุตรพุทธจินโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าบวชมาถือว่าจะเป็นพระดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าเสียก่อน อย่ากินอะไรนะดูพระพุทธเจ้า ภิกษุต้องทำตนเป็นคนเลี้ยงง่าย หมายความว่า เขาให้มายังไงเราก็กินไปตามนั้นสมัยนั้นเลือกอะไรไม่ได้เลย นี่การจะฉันอาหารท่านเนี่ยก่อนที่ฉันอาหารพุทธเจ้าให้พิจารณาก่อนอาหารเนี่ยมันสกปรก อาหารทุกอย่างมาจากพื้นฐานจากความสกปรกสัตว์สัตว์ทุกประเภทสกปรกหมดมีน้ำเลือดมีน้ำเหลืองน้ำหนองมีอุจจาระมีปัสสาวะอันนี้เป็นเรื่องของสัตว์ แล้วก็พืชทั้งหมดมีปุ๋ยเป็นของสกปรก เวลามาแกงก็ดีมาต้มก็ดีมันก็มีสภาพสกปรก เราจะเห็นว่าสกปรกได้อีตอนจะกินเนี่ยเราไม่ได้คิดละ มันหิว ถ้าไปกินแล้วนี่เหม็นคาวเหม็นมือเหม็นปากล้างมือล้างปากไม่เห็นได้ยังว่ามันสกปรก นี่เมื่อกินเข้าไปแล้วข้างในเรากินของสกปรกเข้าไปในท้องเราไอ้ในท้องเรามันก็สกปรก นี้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไปสร้างเป็นน้ำตาลสร้างเป็นเลือดขึ้นมาสร้างเป็นเลือดก็ไปเลี้ยงทำเป็นเนื้อเป็นนาขึ้นมาเป็นกระดูกขึ้นมา รวมความว่าร่างกายของเราสร้างด้วยความสกปรก แล้วก็ตอนนี้การกินคิดยังไงก็กินเพื่อจะยังอัตภาพให้ทรงอยู่เท่านั้น ถ้ามันมีกินยังไงก็กินกันไปตามเรื่องสมัยพระพุทธเจ้าเลือกอะไรไม่ได้เลย พอบิณฑบาตให้มันได้แค่ไหนก็กินแค่นั้นชาวป่าชาวดงเขาใส่อะไรให้มาท่านก็ฉันท่านไม่ได้เลือกไม่ได้ว่า พระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์ อย่าลืม และก็ท่านเป็นพระพุทธเจ้าโดยท่านไม่ลืมเราล่ะ นี้ก่อนที่จะฉันก็ต้องพิจารณาก่อนว่าไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกปรก นั่นมันเข้าไปสร้างร่างกายร่างกายเราก็ดี ร่างกายบุคคลอื่นก็ดี มันสะอาดและสกปรก ของที่สร้างโดยสกปรก มันจะสะอาดและมันจะสกปรกก็ลองคิดกันดู คิดให้มันเห็นฟังแล้วก็คิดด้วย ได้เห็นได้ว่าร่างกายเราสกปรกจริงๆ ไม่ต้องอธิบายมั้ง อุจจาระสกปรกหรือสะอาด อาหารที่เรากินเลือกแล้วเลือกอีกพอเป็นกากพอเป็นจาระออกมาถ่ายแล้วไม่อยากมองดูสกปรก น้ำจะกินก็ต้องเลือกเป็นน้ำที่สะอาดน้ำที่ดีแล้วบางคนก็ต้องกินน้ำกลั่นน้ำกรอง พอออกมาเป็นสัปัสสาวะเราก็รังเกียจ สะอาดและสกปรกล่ะ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสะอาดและสกปรก น้ำลายสะอาดและสกปรก น้ำลายอยู่ในปากอมได้กลืนได้พอบ้วนมาแล้วมือแตะไม่ได้รังเกียจนั่นมันสกปรก รวมความว่าเรากินอาหารสกปรกเข้าไปร่างกายเราก็สกปรก ร่างกายคนอื่นก็สกปรกผลที่มันจะได้ตรงนี้ได้อะไรรู้ไหม ผลที่มันจะได้ตรงนี้ก็คือได้นิพพิทาญาณ เพราะนอกจากมันจะสกปรกแล้วก็เสื่อมไปทุกวันทุกวันทุกวันไม่ช้ามันก็พังแล้วก็ตาย ถ้าพิจารณาได้ตามนี้มาสามข้อเนี่ยหนึ่งร่างกายเกิดมาแล้วต้องตาย คิดให้ดีนะ ใคร่ครวญไปด้วย สองร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ แบ่งเป็นอาการสามสิบสองเต็มไปด้วยความสกปรก นอกจากสกปรกก็มีอะไรบ้างหนึ่งเป็นอนิจจังไม่เที่ยง คือทรุดโทรมไปทุกวัน อาการทรุดโทรมเกิดขึ้นความความกระปรี้กระเปร่าหมดไปก็เป็นทุกขังคือเป็นตัวทุกข์ ในที่สุดเข้าถึงจุดความพังคือตาย คิดมองดูทั้งร่างกายว่ามันน่าเบื่อหรือว่าน่ารัก ดีไหม เกิดมาตั้งตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายเต็มด้วยความเหน็ดเหนื่อยเต็มด้วยความทรมาน เป็นของดีและของเลว ข้อสำคัญด้วยอาหาร อาหารจะต้องพิจารณาเป็นอาหารีปฏิกูลสัญญา เพื่ออาหารมาจากพื้นฐานสกปรก ปฏิกูลสัญญาครับเราจำได้ว่าอาหารนี้มาจากพื้นฐานไอ้สัญญาแปลว่าจำปฏิกูลแปลว่าสกปรก อาหารีเห็นว่าอาหารเนี่ยมาจากพื้นฐานจากการสกปรกมองดูความจริง ในเมื่อมันสกปรกเรากินของสกปรกมันก็ต้องกินกินเพื่ออยู่ ฉะนั้นในเมื่อกินมันสกปรกแล้วกินกินเพื่ออยู่เพื่อทรงตัวถ้าอย่าอยู่เฉยๆอยู่เพื่อไปพระนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไรมองดูเบื้องหน้าร่างกายต้องตาย มองดูมาในสองมีธาตุสี่เต็มไปด้วยความสกปรกเสื่อมไปทุกวัน ในสุดก็พัง อาหารที่จะกินเข้าไปก็มีความสกปรกแต่ไม่สามารถจะทรงตัวได้ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ช้าก็ตาย ถ้าเราจะเกิดอยู่แบบนี้ต่อไปอะไรมันจะดีบ้าง ตัวความว่าถ้าพิจารณามาตามนี้นะมันตัดกามฉันทะได้เลยนะ ถ้าพิจารณาจริงๆแล้วมันตัดกามฉันทะได้เลยนี่ตัวนี้เป็นตัวของอนาคามี ตัวอนาคามีด้วยตัวอรหันต์ด้วยเห็นว่าร่างกายตายตายเป็นสมถะ คิดว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เกิดที่ไรพังที่นั่นเป็นวิปัสสนา เป็นสกายทิฏฐิตายเป็นมรณานุสติ เห็นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันตายเป็นปกติเป็นสกายทิฏฐิเป็นวิปัสสนาญาณ วันนี้เรามองว่าเนี่ยจริตนี้เป็นจริตของอรหันต์ ต่อไปทำยังไง ในเมื่อมันไม่ดีแล้วก็วางมันเสีย วิธีวางไม่ใช่ปล่อยเลยเอาใจปล่อย ที่ว่าร่างกายที่เกิดมาเพื่อตายอย่างนี้ ร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ แบ่งด้วยอาการสามสิบสองเต็มไปด้วยความสกปรก มีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปแล้วก็สลายตัว ร่างกายจะต้องทรงได้อาหารสกปรกอย่างนี้เป็นของไม่ดี ร่างกายประเภทนี้จะไม่มีสำหรับเราเราทำไง ตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ที่เรียกกันว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน รวมความว่าทุกลมหายใจเข้าออกเราทำทุกอย่างความดีเพื่อพระนิพพาน นี่จบ ถ้าว่าจบอะไรจบในพุทธจริต ขอบรรดาทุกท่านใช้อารมณ์คิดอย่างนี้เป็นปกติ ให้การใช้มโนมยิทธิของท่านใช้เมื่อไรมันจะได้เมื่อนั้น แล้วก็ใช้เมื่อไรจะมีอารมณ์แจ่มใสเมื่อนั้นคำว่ามืดคำว่ามัว ที่ว่าเห็นไม่ชัดมัวเกินไปจะไม่มีแก่ท่านผู้ทรงกรรมฐานในพุทธจริต เราต่อที่นี้ไปขบรรดาสาวกขององค์ธรรมสมเด็จพระธรรมสามิตรที่เป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ถ้าบังเอิญมาใหม่ถ้าไม่ยังไม่เข้าใจถ้าตั้งใจภาวนา ว่านะมะพะทะเวลาหายใจเข้านึกนะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ สำหรับท่านที่ได้แล้วให้รวบรวมกำลังใจติดสันตัดสินใจตัดสกายทิฏฐิ โดยไม่ยึดอารมณ์ของโลกทั้งหมดจิตต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน แล้วพุ่งเฉพาะหน้าไปสู่พระนิพพานจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา แต่สำหรับท่านมาใหม่โปรดทราบว่าได้ยินเสียงกรี๊ดจะเพิ่งลืมตานะ เป็นเวลาที่ครูผู้ฝึกจะเข้าไปแนะนำท่านเอาเริ่มทำได้